สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม stang กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นการจัดทำคลิปเกี่ยวกับที่มีเพื่อนในโรงเรียนผมขอมานะครับ ก็คือการเอาตัวละครจากเกมดังๆอะไรอย่างเงี้ย มา battle อ่ะ ซึ่งมันก็เป็นความคิดของผมเองนะผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้แบบ ใครมีปัญหาหรืออะไร ซึ่งตัวที่ผมจะเอาปะทะในวันนี้ก็คือ แซน และ ฮีโร่บายคุณผู้ชม ก่อนที่จะไปดูนั้น เราก็ควรที่จะมาดูความสามารถของแต่ละตัวละครกันก่อน เริ่มจากแซน เอาแซนธรรมดาเป็นตัวแบบแล้วกัน ซึ่งแซนเนี่ยครับ ก็จะมีความสามารถที่สามารถ หลบการโจมตีของผู้ต่อสู้แบบนี้ ได้ถึง 22 ครั้งในตาหนึ่งกันเลยทีเดียว โจมตีติดพิษ เสกกระดูกหรือแกสเตอร์บัสเตอร์ ได้เป็นจำนวนมาก กระดูกสีฟ้าและกระดูกสีส้ม สีขาวต้องหลบ สีฟ้าอยู่นิ่งๆ สีส้มขยับไปในทิศทางตรงข้าม มีพลังจิต วาร์ป หรือ ควบคุมแรงโน้มถ่วง อันนี้คือมันกดผมลงกับพื้นเลยหัวใจสีฟ้าเนี่ย ถึงแม้ฟลิก จะโจมตีแซน ถึงหลาย turn ก็ตาม แต่แซนก็สามารถหลบได้ถึง 22 turn แต่ก็ต้องมี turn ที่ 23 ซึ่ง turn 23 นั้นแซนจะเหนื่อย และทำ what the fuck อะไรไม่ได้เลย และโดนฟิกนั้นฟันจนตายหาไม่เหลือขี้ ต่อไปนะครับ ฮีโร่บาย ซึ่งเกมที่เกี่ยวกับฮีโร่บายที่ผมโหลดมาเพื่อเป็นตัวแบบก็มีเกมเยอะแหละ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทดลอง test เลย ฮีโร่บายจักรวาลเกม Minecraft ราชาแห่งเกม Minecraft มีความสามารถที่แม่งไม่มีวันตาย ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ แม้ เช่น ไฟ กับดัก ระเบิด อาวุธ วาร์ป หรืออะไรก็ตามเขาทำได้หมด หรือแม้จะว้าไปที่ดาวอื่น หรือ พลังจิต ซึ่งความสามารถของเขานั้นมีหลายอย่างมากผมขอปั่นไขก่อนทีได้ไหมปั่นประสาท ฮีโร่บาย ถึงแม้จะเป็นการ summon สิ่งมีชีวิตต่างๆพูดไปด้วยก็คิดไปด้วยก็ลำบากเหมือนกันนะวันนี้ ขวานเฉาะหัวแม่ง ซึ่งผมไม่รู้ว่า จะพูดยังไงดีนะให้ฮีโร่บายให้มันพูดครบทุกพลังอ่ะ เพราะฉะนั้น มาเข้าเรื่องเลยดีกว่า เมื่อคืน หนึ่ง ฮีโร่บายเดิน จนไปเจอกับ แซน ฮีโร่บายฟัน แต่แซนก็หลบได้ตาหนึ่ง ฮีโร่บายได้รับการโจมตีทุก damage เพราะเขานั้น อมตะ แซนถูกเปิดเผยออกมาแล้ว ว่าสามารถใช้ Gaster Blaster สามารถเสก Gaster Blaster สูงสุด ได้ถึง 10,000 ตัวภายใน turn เดียว แต่ทำให้แซนเหนื่อยมาก จนแบบฆ่ากูเถอะประมาณเนี้ย จากนั้น ฮีโร่บาย จะเริ่ม เสกอุปกรณ์ใหม่ขึ้นมา เช่น สิ่งมีชีวิต หรือ พวก Wither หรือ Ender Dragon ประมาณนั้นแหละ ซึ่งผมก็มีพี่คนนึงนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยถนัดการเล่ามากเท่าไหร่ ซึ่งผมจะเอามาให้คุณผู้ชมดูนั่นแหละ ซึ่งผมบอกเลยว่าผม FC ช่องเขา
ได้ ซึ่งจะเรียกว่า shortcut หรือทางลัด สามารถใช้ Gaster Blaster ซึ่ง ช่วง Battle Universe ช่วงที่เราจะนำตัวละครแต่ละจักรวาลเกมหรือการ์ตูนมา Battle กันนะครับ
ซึ่งผมก็จะไม่ค่อยพูดอะไรนะครับ
และใน EP นี้เราจะนำสองตัวละครที่ว่าแข็งแกร่งที่สุดมา Battle กัน นั่นก็คือ Sans จากจักรวาล Undertale และ
แซนได้ฮีโร่บาย
Herobrine จากจักรวาล Minecraft กันนะครับ
ผู้ชม
ก่อนจะรับชมเรามีคำเตือนก็คือ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่มีเจตนาทำให้ใครเดือดร้อนแต่ฝ่ายใด
คลิปวิดีโอผมเหมือนกันนะ คลิปวิดีโอผมก็เหมือนกัน
เราจะทำขึ้นเพราะจะได้ทราบถึงความแข็งแกร่งของตัวละครเกมและการ์ตูนเท่านั้นนะครับ
ผมทำเพื่อความบันเทิง
ตีได้ต่อเนื่องถึง 22 ครั้ง วาร์ปได้ซึ่งจะเรียกว่า shortcut หรือทางลัด สามารถใช้ Gaster Blaster ซึ่งสามารถยิงลำแสงขนาดใหญ่ได้ แซนส์เก่งในด้านการต่อสู้รบที่ไม่ซ้ำกัน หรือที่เรียกว่า Karmic Repetition หรือ Karma ซึ่งเอฟเฟกต์จะทำให้การโจมตีจะโดนทุกครั้ง หรือแซนจะโจมตีเรา 30 ครั้งต่อวินาที เคลื่อนย้ายศัตรูไปทางใดก็ได้ และยังสามารถโจมตีเราผ่านเมนูเกมที่เราควบคุมอยู่ก็ได้ครับผม และที่สำคัญแซนยังรู้เรื่องของเส้นเวลาอีกต่างหาก โอเคครับเราก็ได้ทราบพลังของแซนแล้วต่อไปก็จะเป็นพลังของฮีโร่บายซึ่งฮีโร่บายจะมีพลังนั่นก็คือ ความสามารถทุกทาง บิน วาร์ป summon fireball สร้างไฟฟ้า ครอบคลุมร่างใดก็ได้ อมตะ หายตัว ควบคุมจิตใจ มองที่มืด ความแข็งแกร่งที่เหนือมนุษย์ ความเร็วที่เหนือมนุษย์ ความแข็งแรงที่เหนือมนุษย์ ความทนทานที่เหนือมนุษย์
คือเหนือมนุษย์ไปหมดเลยทุกคน
ความแม่นยำ Potion Effect อัจฉริยะ โกงด้วย แฮกเกอร์ พลังไฟ การเคลื่อนย้ายสิ่งของ สั่งอะไรก็ได้ พลังสายฟ้า ควบคุมโลก วาร์ปไปโลกอื่นก็ได้ พลังในด้านวิทยาศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกับดัก ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกกลัว สัมผัสไม่ได้ ความสามารถเหนือธรรมชาติต่างๆ ลอยได้อีกต่างหาก Static ผู้จัดการข้อมูลและควบคุมระเบิด หลังจากที่เรานั้นได้ทราบข้อมูลพลังทั้งสองฝ่ายแล้ว ทีนี้เราจะนำมา battle กันเลย ในการ battle ครั้งนี้นั้นเราจะต้องคำนวณพลังของทั้งสองฝ่าย ซึ่งผู้ที่มีพลังสูงสุดคือฮีโร่บาย และในการต่อสู้นั้น หากเรานำมาต่อสู้กัน ผลก็คือ แซนจะใช้พลังทั้งหมดที่เขามี นั่นก็คือกระดูกแกสเตอร์บัสเตอร์และพลังจิตรวมไปถึงเวทมนต์ แต่ในขณะเดียวกันนั้นฮีโร่บายจะมีอัจฉริยะทางด้านความคิด เขาก็จะรู้รูปแบบการต่อสู้ของแซน แม้แซนจะบุกเข้าทำลายฮีโร่บายทุกวิถีทาง ยังไงฮีโร่บายก็ยังคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ดี เพราะเขานั้นมีความอดทนที่เหนือมนุษย์ เขาจึงสามารถที่จะทนทุกสิ่งที่เข้ามาจู่โจม และการโจมตีของฮีโร่บายนั้น เขาจะมี fireball ไฟฟ้า สายฟ้า ระเบิด กับดัก และอื่นๆอีกมากมาย แม้กระทั่งการอัญเชิญ summon ตัวอะไรมาก็ได้ สามารถข่มศัตรูให้มีความกลัว พร้อมกับ Potion Effect บวกกับ Static เข้าไป แม้แซนจะหลบได้ 22 ครั้งอย่างต่อเนื่อง แต่ยังไงมันก็ต้องมีการโจมตีครั้งที่ 23 อยู่ดี ซึ่งแซนนั้นก็จะไม่สามารถหลบได้อีกแล้ว บวกกับพลังชีวิตที่มีอันน้อยนิดเพียงแค่หนึ่ง ในขณะเดียวกันนั้นฮีโร่บายนั้นมีพลังชีวิตที่อมตะ ซึ่งผลสรุปแบบสั้นๆเลยก็คือฮีโร่บายเป็นผู้ชนะจาก battle นี้ หลังจากที่เรานั้นได้รู้ผลแพ้ชนะเป็นสำเร็จ
อ่ะ ก็แค่นี้คุณผู้ชม นี่ก่อนหมันไส้ฮีโร่บาย ขอไปฆ่าฮีโร่บายแป๊บ ลองเจาะหัวมันหน่อยนะคุณผู้ชม อ่ะ ขอหนึ่งอัน เดี๋ยวก็ใจ ปั่นไข่มัน ปั่นไข่มัน ขวานมาขวานขวาน เฉาะหัวแม่ง ปั่นไข่ปั่นปั่นปั่น ขาแหกไปเลย ตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ แค่นี้น่าจะอุ้ยเครื่องแหลก เอามาอีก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  ไม่เหลือคุณผู้ชม ตื้อดื้อตื้อ คือผมจะให้มันทับตัวฮีโร่บายจนตัวฮีโร่บายนี่แตกเลย มีแหลกนะคุณผู้ชมอุ้ย แหลกมากๆแหลก reset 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 โอ้ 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 ดาบอ่ะ เฉาะ เดี๋ยวกระจายไปหนึ่งอันเพิ่ม damage ให้หน่อย ฮีโร่บายแม่งหำฉีก ฮีโร่บายแม่งหำฉีกไปแล้วเนี่ย ไปอีก แลกแลกแลก reset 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 โอ้โห ผมจะฆ่าฮีโร่บายให้ได้ภายในดาวกระจายหนึ่งอัน เฉาะไข่เฉาะไข่ กรีดไข่มัน มา ไม่เอาตามสัญญาแล้วผมเอาหลายๆอันเลยอ่ะ ขาแหกแล้ว ถ้าเป็นคนจริงๆไม่ตายห่าไปนานแล้วเนี่ย อืม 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 หัวแหกไปแล้ว มาเลยลูกพ่อ มันเปรียบเสมือนรักคนทุย เปรียบเสมือนรักคนทุยจากช่องพัดสุนะฮะ เดี๋ยวกระจายนี่เปรียบเสมือนรักคนทุยเอาฟูงรักคนทุยหน่อย โอ้ย เฮ้ยคุณผู้ชม แต่เวลาคุณผู้ชมแต่เวลา เกมนี้ว่าโหเกมนี้ดูสนุกกว่า แต่คุณผู้ชมผมพยายามฝึกในการสู้ตัวนี้อยู่อะ เป็นไอ้แตงโมมึงก็ไม่รอดอะ ผมชอบเพลงมันนะ เพลงมันออกแนวสลัดเถิดเทิงดีอะ คือไอ้แซนตัวเนี้ย ผมไม่รู้ว่าผมจะรอดจากมันยังไงผมตายด้วยฉากนี้ตลอดอะ คือมันจะให้เราอยู่ในกระดูกสีฟ้าคือทั้งกล่องเนี่ยมันจะเป็นกระดูกสีฟ้า แล้วมันยิงเราแล้วเป็นกระดูกสีฟ้าเราจะขยับได้ไง เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ นั่นน่ะมันจะขังเอาไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวดูนะคุณผู้ชม นั่นไงนั่นไงเห็นไหมมัน
Among.
โอ้สู้อิงแซนอิงแซนแล้วแซนผมว่าง่ายสุดแล้วอ่ะ อ้าว อ้าว ผมไม่ได้จะสู้กับมัน อิงแซน จะสู้อิงแซน ยอมรับ damage อะ สองอมยิ้ม เป่งเป่งเป่งอะ ย้ำย้ำ ไอตัวนี้ต้องตั้งสติต้องตั้งสติ เฮ้ยเฮ้ย ยอมแพ้ช็อตนี้ตลอดบอกเลย พออยู่พออยู่เลือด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  ฝ่าไปฝ่าไปฝ่าไป เอ้า โอ้ไม่ทันอ่ะ ยิงมายิงมายิงมา แต่ก่อนนะคุณผู้ชมขอจัดการให้เรียบร้อย แต่ฮีโร่บาย ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะบ๊ายบาย